เค ได้เลย
วันนี้ให้น้องอาลีเป็นคนบริการเรื่องมันเด้อ
กินบ่ได้ น้องก็ร้อนหนัง มื้อนี้กินเบียร์บ่ได้
กินเบียร์
โอเค กินเบียร์เลยจ้า
คนทำไมก็ไม่จะเป็นที่อันคน
กินเบียร์เลยจ้า แล้วเมาจ้า บ่เข้าใจ เลว มีแต่คน มีแต่ผู้สาวสวยๆ อกหัก ปักหมุดอยู่นี่เด้ ก็ปักได้จังใด อ๋อ ผู้สาวสวยหั้นแหละแฮงอกหัก อกหักเทื่อนึงแล้วก็บ่กล้าเปิดใจอีกเลยเนาะ น้องนาราเนาะ คันผู้สาวสวยน่ะเนาะ เดี๋ยวน้องฟาร์มสิเล่าในส่วนความคิดของน้องฟาร์มให้ฟังเด้อ
คนงามที่
<coughs> จบแล้ว <laughs> จบแล้ว
งาม
ในมุมมองของน้องฟาร์มเนาะ คนงามส่วนหลายจะเป็นคนโสด
คิดว่าตัวเองงามแล้วบ่เอาจักเทื่อ
เพราะว่าเขาเคยอกหักเทื่อนึงแล้ว เขาบ่กล้าเปิดใจอีก แต่ว่าคนขี้ร้ายหั้นน่ะ เขาว่า อู้ ข้อยบ่งามนี่ ผู้ใดเข้ามาข้อยก็ฮีบลมฮีบเอาซะจักหน่อย บ่มีคนเข้ามาหาข้อยแล้ว ข้อยคือสิบ่ได้ผัวนำเขาแล้วสินะ
บ่ สะนั้นก็แปลว่าสวยเลือกได้ ก็เท่านั้นเดียวนะ
ฮักแท้แพ้เงินหยวนนะ
งามนะ เฮาไปซ่า ไปซ่า ไปซ่า
อัน
เรางามเฮา
น้องฟาร์มก็พิมพ์ธนาคารเลขบัญชี แล้วก็ปักหมุดไว้ บ่ อัน
มันพิมพ์บ่ได้
มันผิด พิมพ์บ่ได้ มัน อัน
ผิดกฎ
ย้านผิดกฎ เดี๋ยวมันสิแบนนะ <laughs> มันสิไลฟ์มันสิเด้งเนาะ
เอาขึ้นมาเปิดให้
เพราะว่าน้องฟาร์มเคยไปคอมเมนต์อยู่ใน แล้วก็มีคนเนาะคอมเมนต์มาบอกน้องฟาร์มว่าใส่บ่ได้ ผิดกฎเนาะ มักผู้บ่าวไทยคนขี้ฮ้ายบ่น้อครับผู้สาว เสื้อแดงครับน้องล่า เสื้อแดงแม่นน้องเหมยกิ้งเด้อ
น้องหมูกิ้ง
น้องหมูกิ้ง
จ้ะ แม่นแล้ว
อาเซ็ง
ซื้อใหม่โคตร
อาเซ็งคนนี้เราบอกว่า อันขอเบอร์โทรเจ้าแด่นี่ บ่ว่าคันน้องฟาร์มบอกก็ได้หมดไลฟ์สดนี่แล้ว <laughs> น้องอาเซ็งบอกว่าอยากได้แชทมาทางส่วนโต
อินบ็อกซ์มาใต้คอมเมนต์บ่
บ่ อยากได้
บ่ อยาก
เอาเบอร์มาแล้ว
อยากได้แล้วทักมาอันทางเพจฟาร์มสาวลาวเหนือ เดี๋ยวเอาให้ <laughs> ว่าซั่น บ่คือ
เคยเห็นบ่ สมมุติเฮาไปถามราคาเท่าไหร่ ทักแชทนะ
เออ
ทักแชทนะ
เหมยกิ้ง จองไหม
จองอะไร
บ่มีคนจอง
บ่ จองตัวเองไปวัน
เย่ได้ชื่อแล้วน้องเหมยกิงแมน
น้องหมูกิน
เสื้อขาวน่ารักอ่ะไอ้เพื่อน
ก่อนก็ได้
เด็กซื้อข้าวซื้อข้าวเต็ม
ค่อยพอสร้างเวาตี้เขาคืนหนี้หมดแล้ว <laughs> น้อยแซงเวาช่วยไอ้ภาพเนี่ย
อุ้ยหน่อยเซ็งเฮง
อ๋อพิมพ์เป็นตัวหนังสือครับ ใช่ <laughs> ว้าวผู้สาวงามตัวนี่
เห็นยัง
เฟซชื่ออะไร
มีเลขบัญชี
เดียว
ไม่
นี่เด้ก็ คนบอกว่ามีเลขบัญชีพอสิโอนเงินมาซื้อเบียร์แล้วเราถามเอาเบอร์เจ้า บ่ฮู้ว่ากองน้าน่ะ <laughs> เจ้าอย่าแอบแม่
เป็นไป
บ่ฮู้ว่าเรากดได้บ่หรือว่าบ่ได้เรามิดมิด
กดเลขบัญชี
บ่ฮู้ว่าเรากดได้หรือบ่ได้
อ่านอีกไหม
ตอนมันค่อย
อ่านอีก
บนโตเล่น
อัน
บนนั่ง
ฮะ
บนนี่ไงบนนั่ง
เฟซทักมาทางเพจก็ได้เด้อฟาร์มซาเหล่าเนื้อ อู้น้องอาเซงโอน้องอาลีนี่เฮ็ดจังซี่บ่ได้อู้บ่อยากกินอ่ะอู้ บ่ค่อยอยากนะ จับบังดีๆ อ๋อ พิมพ์เป็นตัวหนังสือ
ก็แล้ว
พิมพ์เป็นตัวหนังสือครับ
เบอร์งามบอก
เอาปูนอยู่ประมาณปูนเอาปูนด้วยเยตามพวกเกี่ยวกับตู้
อายุ ไม่ปุน
จากไอ้ปูนย่างเลยจ้ะ